สวัสดีค่ะนักเรียน ชั่วโมงภาษาไทยของเราในวันนี้นะคะลูก เมื่อกี้นี้เด็กๆดูคลิปวิดีโอแล้วใช่ไหมคะลูก วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องเกี่ยวกับสระอะไรเอ่ย สระอุค่ะ สระอุเป็นสระเสียงสั้นใช่ไหมคะ เขียนไว้ใต้พยัญชนะต้นใช่ไหมคะลูก เด็กๆหยิบหนังสือนะคะ หยิบหนังสือ แล้วเปิดหน้า 20 นะ หนังสือภาษาไทยของเรานะคะลูก เปิดหน้า 20 นะคะ เปิดยังคะลูก เมื่อเด็กๆเปิดแล้วเห็นไหมคะ เด็กๆจะเห็นบทที่ 5 เห็นไหมคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับสระอุนะ ตามคลิปที่นักเรียนดูแล้วเลยนะคะลูก สระอุเป็นสระเสียงสั้นนะคะ เขียนไว้ใต้พยัญชนะต้นนะคะลูก วิธีการเขียนเห็นไหมคะลากตั้งแต่หมายเลข1เห็นไหมคะ เขียนหัวแล้วก็ลากลงมานะคะ เด็กๆหัดเขียนนะคะ หัดเขียนสระอุนะ เขียนได้เลยค่ะลูก วันนี้คุณครูขอโทษด้วยนะคะลูก เสียงคุณครูอาจจะฟังไม่ชัดนิดนึง เพราะว่าคุณครูเป็นหวัดค่ะลูก เมื่อเด็กๆเขียนหน้า 20 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กมาดูหน้า 21 นะคะลูก นะ มาดูหน้า 21 เราจะมาทำแบบฝึกหัดข้อกอนะคะ ข้อกอทำอะไรคะ เด็กๆดูนะคะ เติมพยัญชนะต้นให้เป็นคำที่มีความหมาย เห็นไหมคะลูก เด็กๆเติมพยัญชนะต้นนะคะ ให้เป็นคำที่มีความหมายค่ะ พยัญชนะต้นก็คือพยัญชนะไทย 44 ตัวของเรานั่นเองนะคะลูก เลือกมาเลย 1 ตัว เราอยากจะเติมอะไรดีนะคะ คำแรกค่ะ เด็กๆจะเติมอะไรดีคะลูก เติมอะไรคะ เติมจอจาน ดีมากค่ะ เติมจอจาน เด็กๆก็เขียนจอจานลงไปนะคะลูก จอจาน เราก็จะอ่านว่า จออุ จุ ขอโทษนะคะ คุณนกเขียนไม่สวยเลยวันนี้ เด็กๆเขียนให้สวยๆนะคะลูก อย่าเขียนตามคุณนกนะคะ ต่อไปค่ะ เติมอะไรดีคะลูก เติมดอเด็ก เติมดอเด็ก ดอเด็กเราก็จะอ่านว่า ดออุ ดู คำต่อไปค่ะ เติมอะไรดีคะ เติมยอยักษ์ เติมยอยักษ์เราก็จะอ่านว่ายออุ ยุ ต่อไปเติมอะไรดีคะลูก เติมอะไรนะ เติม อะไรคะลูกปอปลาเก่งมากค่ะเติมปอปลา กลายเป็นคำว่าปออู ปู ต่อไปล่ะคะเติมอะไรดีลูกทอทหารทอทหารทออุ ทุนะคะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เรามาอ่านพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งสิคะลูกที่เราเติมไปอ่านว่าอะไรคะลูก จออุจูดออุดู ยออุยุ ปออุปู ทออุทุ เด็กๆเก่งจังเลยค่ะต่อไปเรามาดูข้อขอไข่ ขอไข่ทำอะไรคะลูกทำไปพร้อมๆกันนะคะลูก เติมตัวสะกดให้เป็นคำที่มีความหมาย เด็กๆดูนะคะลูกเติมตัวสะกดให้เป็นคำที่มีความหมาย เรามาลองดูสิคะลูก คออูนะคะ เติมอะไรดีคะลูกคออู เติมอะไรคะ เติมยอยักษ์ค่ะเป็นคำว่าอะไรคะลูก คออูยอ คุย เด็กๆเก่งมากค่ะ เด็กๆเขียนแล้วอ่านตามคุณครูด้วยนะคะคออุยอคุย ต่อไปค่ะ จออุอะไรคะลูก เก่งมากค่ะเติมดอเด็กจออุดอจุด ต่อไปคำต่อไปค่ะพออุ พออุ พออุทอพุทธทออะไรคะลูก ทอทุงนะคะวันพุธ ทออุทอพุธ ต่อไปมออุ เติมอะไรดีคะลูก ดอเด็กมออุดอ มุด ต่อไปค่ะกอลออู เด็กๆดูซิคำนี้ เราจะเติมอะไรดีคะ เติมอะไรดีคะลูก เติมกอไก่เป็นคำว่าอะไรคะลออุกอลุก เก่งจังเลยค่ะ บรรทัดต่อไปค่ะ คออุมีไม้โทด้วยเอ๊ะเป็นคำว่าอะไรเอ่ย อะไรคะลูกคุ้ม แล้วคุ้มเติมอะไรคะลูกคออุ มอเก่งมากค่ะคออุมอคุมไม้โท คุ้มนะคะ เด็กๆเก่งจังเลยอย่าลืมอ่านตามคุณครูนะคะลูก ต่อไปค่ะพออุมีไม้เอกด้วยเติมอะไรดีคะลูก มอม้าอีกแล้วเก่งจังเลยค่ะเป็นคำว่าอะไรคะถ้าเติมมอม้าอ่านว่าอะไรลูก พออุมอภูมิไม้เอกพุ่ม เก่งจังเลยค่ะ ต่อไปค่ะมออุมีไม้โทด้วย เอาไว้กางกันยุงสมัยนี้เด็กๆอาจจะไม่ค่อยเคยเห็น อะไรคะลูก มุ้งเก่งจังเลยค่ะมุ้งเติมอะไรคะลูกอะไรเป็นตัวสะกด งองู เด็กๆเก่งจังเลยทำไปพร้อมๆกันนะคะลูกแล้วเราก็จะได้นะคะ ต่อไปค่ะ รออุงอมีไม้โทด้วยมี7สี อะไรคะลูกรุ้งเก่งจังเลยค่ะรุ้งเติมอะไรคะ งองูเด็กๆหัดอ่านสิคะลูกลออุงอรุงไม้โท รุ้ง ต่อไปคำสุดท้ายค่ะวออุแล้วก็ไม้โทเติมอะไรคะ อะไรคะลูก เติมนอหนู เห็นไหมคะอ่านว่าวออุนอวุนไม้โท วุน เก่งจังเลยค่ะ ทีนี้ต่อไปเรามาดูข้อคอควาย มาดูข้อคอควายนะคะลูกคอควายทำอะไรคะอ่านตามคุณครูนะคะลูก หาคำที่มีสระอุนะคะเติมในช่องว่างให้มีความหมาย ไหน ยากนิดนึงแต่เราทำไปพร้อมๆกันนะคะลูกเด็กๆก็ช่วยคุณครูคิดนะคะเราจะได้ทำได้นะคะลูก ต่อไปค่ะมาดูกันเลยดีกว่ากระ เติมสระอุคำที่ผสมสระอุกระอะไรเอ่ยคุณครูใบ้ให้นะคะ เก็บเงิน ออมเงิน กระอะไรลูก กระปุกเก่งมากค่ะอ้าวเรามาสะกดพร้อมกันค่ะ ปอ อุ กอ ปุกเห็นไหมคะ กระปุก เก่งมากค่ะ คำต่อไปเท้า อะไรเท้าคะที่เราใส่ก่อนสวมรองเท้ามันคืออะไรคะลูก ถุงเท้าเก่งมากค่ะถุงสะกดยังไงคะลูกลองสะกดสิ ถอถอคือถอถุงนะคะลูก ถอ อุ งอถุงเก่งมากค่ะถุงเท้า ต่อไปค่ะปลา ปลาอะไรดีคะลูกมีสระอู ปลาอะไรคะ เอาย่างขายที่ตลาดนัด ปลาดุกเก่งมากค่ะ สะกดค่ะดอ อู กอ ดุก ปลาดุก อ่ะต่อไปค่ะผมที่มัดไว้ข้างบนนี่ดูตามรูปที่งองูเลยสิคะลูกดูสิผมอะไรคะเนี่ย ดูรูปนี้เลยดูรูปนี้เลยที่ข้ององู ผมอะไรลูก ผมจุกอ้าวเก่งจังเลยค่ะมาสะกดลองเขียนสิคะลูกจุกสะกดค่ะ จอ อู กอ จุก ผมจุก อ่ะต่อไปค่ะประ คุณพ่อคุณแม่ไปทำงานคุณครูก็มีประอะไรเอ่ยนั่งรวมกันหลายๆคนช่วยกันออกความคิดเห็นประชุมเก่งมากค่ะสะกดค่ะชอโอ้ยวันนี้คุณนกเขียนไปไหนไม่รู้ไม่สวยเลยเด็กๆเขียนให้สวยๆนะลูกชออู มอชุม เด็กๆลากตรงๆนะคะลูก วันนี้คุณครู ลากไม่ตรงเลย อ่ะต่อไปคำต่อไปค่ะผักผักอะไรคะลูกมีสระอุเอาไว้ผัดกิน กินแล้วจะบำรุงสายตาผักบุ้งเก่งจังเลยค่ะอ้าวมาลองเขียนค่ะสะกดพร้อมๆกัน บอ อู งอ บุง ไม้โท บุ้ง ผักบุ้งเก่งจังค่ะ อ่ะต่อไปค่ะทำอะไรดีลูก ทำ อะไรคะทำอะไรเด็กๆทำชอบทำอะไรคะเด็กๆทำยุ่ง ก็ได้ค่ะทำยุ่ง สะกดค่ะ ยอ อู งอ ยุ่งไม้เอก ยุ่ง ทำยุ่งอ่ะ ต่อไปค่ะอบ อะไรคะ มีความสุขครอบครัวรักใคร่อบอะไรลูก อบอุ่น เก่งมากค่ะสะกดค่ะ อ อู นออุ่นไม้เอก อุ่น อบอุ่น ต่อไปค่ะ เอาไว้ยำ คุณพ่อคุณแม่ชอบทานเด็กๆบางทีก็ไม่ชอบลูก ยำอะไรเส้นคะ วุ้นเส้นเก่งมากค่ะสะกดค่ะ วอ อู นอ อุน ไม้โท อุน นะคะสอเอนอเสนไม้โทเส้น วุ้น เส้น เด็กๆค่อยๆสะกดตามนะคะลูก อ่ะวันนี้เรามีเยอะนิดนึงนะคะลูกนะ แต่ทำไปพร้อมคุณครูไม่ยากนะคะลูก อ่ะง่ายๆอ่ะเราไปดูข้ององูนะคะลูก งองูทำอะไร อ่ะลองดูสักนะคะลูก บอกชื่อภาพ ที่มีคำที่ใช้สระอุโอ้เมื่อกี้นี้เด็กๆก็เจอไปแล้วเลยคำนี้นะคะลูก เราลองดูซิดูซิคะตรงนี้คืออะไรคะเนี่ย ผมอะไรคะลูก ผมจุกเก่งมากค่ะ มาสะกดพร้อมกันค่ะ จอ อู กอ จุก ดีมากค่ะลูก ผมจุก เห็นไหมคะ เป็นเส้นๆแบบนี้เลย เป็นสายเลย เราก็เจอมาแล้วคำเมื่อกี้นี้ อะไรกินน้ำคะลูก รุ้งกินน้ำเก่งมากค่ะ เอามาสะกดพร้อมกันค่ะ รอ อู งอ ลุง ไม้โท รุ้ง เด็กๆเก่งมากค่ะ เราไปดูภาพท้ายกัน อะไรคะเนี่ย ลองดูซิอะไรนาคะลูก อะไรคะ ทุ่งนา เก่งจังเลยค่ะอ้าวมาพร้อมๆกันเลยค่ะ เขียนพร้อมกันค่ะ อ่ะ ทอ อู งอทุง ไม้เอก ทุ่ง นออานา ทุ่งนา เก่งจังเลยค่ะ อ่ะ เรามาดูหน้าต่อไปเห็นไหมคะ เรามาดูภาพต่อไปค่ะ เห็นไหมคะ เมื่อกี้เราก็เจอมาแล้วคำนี้ลูก อะไรเท้าคะ ถุงเท้าอ้าวสะกดค่ะ ขอ อู งอ ถุง ทอเอาเท้าไม้โทเท้า ถุงเท้าอ่ะภาพสุดท้ายค่ะลูก อะไรคะ กระอะไรคะลูก กระดุม ชัดเจนมากภาพนะคะอ่ะมาสะกดพร้อมกันค่ะดุมสะกดยังไงคะลูก ดอ อู มอ ดุม กระดุม อ่ะเก่งจังเลยค่ะ อ้าวต่อไปข้อจอจาน ข้อจอจาน เรามาดูพร้อมๆกันนะคะลูก เติมคำที่ใช้สระอุในประโยค เติมแค่นิดเดียว เด็กๆมาดูเลยเห็นไหมคะข้อหนึ่งเรามาอ่านพร้อมๆกันค่ะ มานีถูกกัด ถูกอะไรกัดคะนักเรียนดูรูปสิคะลูกดูภาพอะไรกัดคะยุงเก่งมากค่ะ เรามาเขียนคำว่ายุงกันค่ะ สะกดค่ะ ยอ อุ งอ ยุง ต่อไปค่ะ มาดูข้อสอง ข้อสองมาดูนะคะแม่ทำทอดดูภาพค่ะภาพอะไรคะลูก กุ้ง เก่งจังเลยค่ะกุ้งทอดอร่อยไหมคะลูก อร่อยก่อนที่จะอร่อยมาสะกดกันก่อนค่ะ มีคำว่าอะไรบ้างคะมีตัวอะไรบ้างคะสะกดค่ะ กอ อุ งอ กุ้งไม้โท กุ้ง กุ้งทอดต่อไปข้อ3ลูกศรชี้ที่อะไรเด็กๆดูนะคะเขาถามว่าอะไรลูกกล้าทำ เสื้อหลุดทำอะไรหลุดคะเมื่อกี้เราเพิ่งจะเขียนไปเลยคำเมื่อกี้นี้กระดุมเก่งมากค่ะอ้าวช่วยคุณครูเขียนนะคะลูกไปพร้อมกันค่ะกอ รอ อา กระใช่ไหมคะดอ อุ มอดุม กระดุมนะคะกระดุม อ่ะต่อไปค่ะข้อที่4เราไม่ในเวลาเรียนสองคนนี้เขาทำอะไรกันคะเนี่ยเราไม่อะไร ไม่คุยค่ะเก่งจังเลยค่ะอ่ะมาสะกดพร้อมกันค่ะ คอ อุ ยอ คุยนะคะเด็กๆไม่คุยกันในเวลาเรียนนะคะลูกอ่ะไปข้อ5ค่ะภาพข้อ5อะไรคะลูกเจออีกแล้ว อะไรคะติติดู อะไรคะรุ้งกินน้ำเก่งจังเลยค่ะเขียนมาตั้งหลายครั้งแล้วอ้าวลองมาเขียนครั้งอีกครั้งหนึ่งนะคะสะกดค่ะรอ อุ งอรุงไม้โโท รุ้ง เก่งจังเลยค่ะ เราไปดู หน้า 23 นะ เด็กๆดูนะคะ อันนี้จะยากนิดนึงเนาะ เด็กๆทำเยอะนิดนึงนะคะลูกนะ เด็กๆเก่งแล้วนะคะ แล้วก็ทำไปพร้อมกับคุณครูเนาะ วันนี้เราทำให้จบในเรื่องของสระอุเลยนะคะลูกนะ อ่ะ เรามาดูค่ะ ข้อ 1คำว่าจุ จออุจุเห็นไหมคะ ให้นักเรียนแต่งประโยคนะ มีใครทำอะไรกับคำว่าจุ มีประธานนะคะคือ คุณครูจะแต่งให้ดูนะคะหนึ่งข้อนะ เราช่วยกัน จุในที่นี้หมายถึงมาก หมายถึงเยอะ มาดูนะคะ คุณครูนกจะแต่งว่า พ่อ พออพอไม้เอกพ่อนะคะ พ่อ กิน กออีนอกิน พ่อกิน จุ เห็นไหมคะ พ่อกินจุ ถ้านักเรียนเขียนคำว่ากินจุอย่างเดียว ไม่มีคำว่าพ่อ ประโยคนี้ก็จะไม่เป็นประโยคนะคะลูก เพราะว่าเราไม่รู้ว่าใครเป็นคนกินนะคะ ไปดูข้อ 2 ค่ะคำว่าผุโอ้ง่ายมากเลย เด็กๆตอนนี้กำลังผุเลย ใช่ไหมคะลูกไหนลองแต่งซิ ดูซิจะเหมือนคุณครูหรือเปล่า คุณครูอยากจะแต่งว่า ฉัน ฟัน ผุ ใช่ไหมคะลูก ใช่ไหมตอนนี้เรากำลังผุเลยใช่ไหมคะ ปอะนอฟันไหมคะ ขออุผุ ฉันฟันผุไหมคะลูก ต่อไปคำที่สามคำว่าถุง ทำอะไรกับถุงดีคะ มีใครทำอะไรกับถุงดี ใครดีคะ แม่ทำอะไรดีคะลูก แม่ ทำอะไรคะ ซื้อถุง ได้ค่ะเขียนเลย มอแอแม่ไม้เอกแม่ มอแอแม่ไม้เอกแม่ แม่ซื้อ ซออือ ซื้อไม้โทซื้อ แม่ซื้อ ถุง หออุ งอ ถุง นะคะอ่ะต่อไปข้อที่สี่คำว่าอะไรคะคุย เอ๊มีใครคุยกับใครเอ่ยใครดีคะลูก แม่คุยกับพ่อเก่งมากค่ะ แม่มอแอแม่ไม้เอก แม่ พ่อ อู ยอ คุย กับ กอ อา บอ กับ พอ อ พอไม้เอกพ่อ เราสะกดตัวไหนเราเขียนตัวนั้นนะคะเด็กๆค่อยๆสะกดนะคะลูกเราจะได้เก่งนะคะลูกต่อไปข้อ5ค่ะคำว่าอะไรคะยุง ยุงมันทำอะไรคะลูก ยุงมันชอบกัด แล้วยุงกัดใครดีล่ะคะลูก ยุงกัดน้องเก่งจังเลยค่ะ ยุง ยออุ งอยุง คุณนกขอโทษนะคะคุณนกเขียนคำว่ายุงไม่สวยเลยเด็กๆเขียนให้ตรงๆนะคะลูกเขียนสวยๆกว่าคุณนกเลยนะคะ ยุงกัดกอ อา ดอกัดกัดใครคะเมื่อกี้เราบอกกัดใครกัดน้องอ่ะนอ อ งอน้องไม้โท น้อง สุดท้ายแล้วค่ะง่ายๆเลย ลุงทำอะไรคะ ลุงทำอะไรดี ลุงปลูกผัก ลุงรอ อู งอลุงปลูก ปอ ลอ อู กอปลูกปลูกอะไรคะปลูกผัก ขอ อา กอผักเห็นไหมคะไม่ยากเลยค่อยๆทำนะลูกวันนี้เราทำกันเยอะนิดนึงนะคะลูกนะแต่ก็ไม่ยากนะคะทำไปพร้อมๆกับคุณครูเนาะเด็กๆอย่าเพิ่งเบื่อนะคะลูกค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆทำเราจะได้เก่งนะคะลูกนะ ต่อไปลูกข้อชอช้าง ข้อชอช้างขีดเส้นใต้คำที่ใช้สระอูเดี๋ยวเด็กๆลองขีดเองนะคะอันนี้เด็กๆลองทำเองคุณครูเชื่อว่าเด็กๆเก่งแน่นอนนะลองทำนะคะก่อนทำเรามาอ่านก่อนนะคะลูก มาอ่านพร้อมกันค่ะ ป้าบุญ ชุนถุงเท้า ลุงสุดเข้าไปในกรุง ป้าจุก อย่าทำยุ่ง มาดูรุ้ง สีสวยงาม คุยกันในทุ่งนา เจ้าทุยมา อย่าเกรงขาม มีสุขอยู่ทุกยาม สุขติดตามผู้ทำดี นะคะ ง่ายๆ ไม่ยากเลย ขีดเส้นใต้คำที่ใช้สระอุ เห็นไหมคะ วันนี้เด็กๆ เก่งมากเลยนะ เราก็พอแค่นี้นะคะลูก เราพบกันใหม่ในวันศุกร์นะคะลูก สวัสดีค่ะ